One News ตรงไปตรงมา
ครับ
นะฮะลองมาดูกันนะครับล่าสุดนะครับในการประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ เรื่อง คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครลงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีอยู่ทั้งหมด17ข้อห้าม สำหรับผู้ที่จะลงสมัครไม่ได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวลองไล่เรียงดูนะครับท่านผู้ชมครับ1ก็คือ ติดยาเสพติดให้โทษอันนี้มาสมัครไม่ได้
ครับ
เป็นบุคคลล้มละลายหรือว่าเคยเป็นบุคคลล้มละลายจากการทุจริต
อืม
ล้มละลายจากการทุจริตนะ เป็นหรือเคย คือล้มละลายเนี่ยมันผ่านการล้มละลายได้แต่ว่าเขาห้ามถึงขั้นเคยก็ไม่ได้
ครับ อ๋อ
ถ้าคุณเคยทำทุจริตแล้วถูกฟ้องล้มละลายคุณก็ลงสมัครสสไม่ได้
ครับ
เป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
คือยังไงฮะ
นี่ก็คือถูกแบนทางการเมืองอย่างในอดีตมีบ้านเลขที่109บ้านเลขที่111ที่ว่าพรรคการเมืองทำผิดแล้วก็ถูกโทษทางการเมืองถูกใบแดงถูกแบน5ปีอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เขาไม่ได้ห้ามคุณไปเป็นนักการเมืองไปเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้แทนแต่เขาตัดสิทธิทางการเลือกตั้ง
อ๋อ
ก็คือ5ปีเนี่ยคุณห้ามไปลงเลือกตั้ง
ครับ
ไปลงคะแนนเลือกตั้งอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น ซึ่งมันพันไปถึงที่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีเป็นสส ต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ได้ห้ามไปเป็นรัฐมนตรีห้ามไปอะไรเขาเลยตัดสิทธิทางการเลือกตั้งแทนนะฮะถ้าเป็นบุคคลที่ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเลือกตั้งอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ผู้ที่ห้ามไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็เช่นในกฎหมายเขามีนะฮะผู้วิกลจริตฟั่นเฟือน
อืม
พระภิกษุสามเณรนี่ก็ห้ามไปลงคะแนนเลือกตั้งอะไรพวกนี้นะฮะ
นี่มีอยู่แล้วครับ
ถูกหรือเคยถูกสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ทั้งถูกและเคยถูกนะฮะ5ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล นี่6เคยได้รับโทษจำคุกแล้วพ้นโทษมายังไม่ถึง10ปี
อืม
นับถึงวันเลือกตั้ง นะฮะยังพ้นโทษมาไม่เกิน10ปีนับถึงวันเลือกตั้งคือเลือกตั้งวันไหนปุ๊บคุณนับย้อนหลังไป10ปีเลย
ครับ
ถ้าคุณยังอยู่ในระหว่างการถูกโทษจำคุกอันนี้ไม่ได้เคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจเพราะทุจริตอันนี้ก็ไม่ได้8ต้องหรือเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติ
อืม
นี่9ต้องหรือเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ จากฐานความผิดเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบ 10ต้องหรือเคยต้องคำพิพากษาว่าทำการให้เลือกตั้งไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม
อืม
11โอ้โหอันนี้สำคัญมาก ต้องหรือเคยต้องคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาหรือศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้พ้นจากตำแหน่ง
อืม
นี่นะฮะ12เป็นข้าราชการ ที่มีเงินเดือนประจำนอกจากข้าราชการการเมืองเป็นข้าราชการไปลงสมัครเลือกตั้งไม่ได้เอางั้นเถอะเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นก็ไม่ได้
ครับ อืม
เคยเป็นสวแล้วเลิกเป็นสวไม่เกิน2ปีก็ไม่ได้
อ๋อ
เป็นพนักงานลูกจ้างของรัฐวิสาหกิจก็ไม่ได้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นกกต.เป็นผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นปปช.เป็นกรรมการสิทธิ์พวกนี้ไม่ได้
ครับ
ต้องลาออกก่อนถ้าจะไปลงสส
อืม
และ 17 อยู่ในระหว่างต้องห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม
มีคำถามว่าบรรดาสมาชิกบ้านเลขที่111และ109ที่เคยถูกยุบพรรค
ครับ
แล้วบรรดาสมาชิกพรรคถูกเพิกถอนสิทธิทางการเลือกตั้งไป5ปีตอนนี้พ้นโทษหมดแล้วนะฮะ
อืม
ครับ
เลย5ปีหมดแล้วลงได้หรือไม่ หรือว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อืม
อืม
อดีตนายกเคยถูกสนช.ลงมติถอดถอนจากตำแหน่งลงได้หรือไม่อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ยืนยันว่า ลงได้
ครับ
ลงได้โดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์ถ้าพ้น5ปีไปแล้วลงได้ถ้าไม่ไปถูกโทษจากศาลฎีกานักการเมืองอะไรเพิ่มเติมนะ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา